สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray วันนี้เราจะพาไปดูขุมพลังไร้เทอร์โบ LT6 ที่เขาบอกว่าเป็นขุมพลังที่แรงที่สุดในโลกกันนะครับ จะแรงสมชื่อไหมไป X-Ray กันเลย เทรนด์ Engine Down Sizing คือลดความจุกระบอกสูบลง แล้วใช้เทอร์โบเป็นตัวช่วยให้เครื่องยนต์มีกำลังเท่าเดิม หรือมากกว่ากำลังเป็นกระแสหลักของการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ประเภทไร้เทอร์โบที่มีสมรรถนะสูงในปัจจุบัน จึงหาได้ยากเต็มที โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ต้องผลิตจำนวนมาก ค่าย จี เอ็ม สวนกระแส Engine Down Sizing ด้วยการนำเสนอ LT6 เครื่องยนต์ที่ไม่ใช้ระบบอัดอากาศ เนื่องจากต้องการให้มีการตอบสนองที่ฉับพลัน ราบรื่นไร้รอยต่อ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผู้ขับขี่มากที่สุด ขุมพลัง LT6 เป็นเครื่องยนต์แบบ วี แปด สูบ Double Overhead Camshaft ความจุ ห้าจุดห้า ลิตร ประจำการใน Chevrolet Corvette Generation ที่ แปด ปี สองพันยี่สิบสาม โมเดล แซด ศูนย์ หก ซึ่งเป็นรุ่นสมรรถนะสูง ที่จะต่อกรได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ กับเจ้าชายกบ ขุมพลัง หก สูบนอน ความจุ สี่ ลิตรจากเยอรมนี และสปอร์ตม้าลำพอง ขุมพลัง วี แปด สูบจากอิตาลี การสร้างสรรค์เครื่องยนต์สมรรถนะสูง ระดับที่โลกต้องจดจำนี้ จี เอ็ม จำเป็นต้องคิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมด โดยหัวใจของการออกแบบเครื่องยนต์ใหม่ คือน้ำหนักเบา ซึ่งมาจากการลดมวลของวัตถุที่เคลื่อนที่ ด้วยการใช้ก้านสูบผลิตจากไทเทเนียม บวกเข้ากับลูกสูบฟอชอลูมิเนียม ผสานกับเพลาข้อเหวี่ยงแบบระนาบที่มีน้ำหนักเบา และเพลาราวลิ้น หรือแคมชาร์ฟแบบกลวง เพื่อให้มีความเฉื่อยต่ำ วาล์วไอดีผลิตจากไทเทเนียม ส่วนฝั่งไอเสียเป็นแบบผสมโซเดียม ทนความร้อนสูง ทั้งหมดนี้จะส่งผลให้เครื่องยนต์หมุนรอบสูงได้อย่างกระฉับกระเฉงครับ แอล ที ใช้ช่วงชักสั้น ส่งผลให้สามารถทำรอบสูงสุดได้ถึง แปดพันหกร้อย รอบต่อนาที โดยมีสัดส่วนหน้าตัดช่วงชักสูงมาก ชนิดที่ไม่เคยพบมาก่อนใน Production Car เป็นรองแค่เครื่องยนต์ของรถสูตรหนึ่งเท่านั้น ส่วนการหล่อลื่นใช้ระบบอ่างแห้ง ด้วยองค์ประกอบที่ว่ามา LT6 จึงมีพละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ที่ แปดพันสี่ร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุด หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมเมตร ที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นตัวเลขสูงสุดนะครับ เท่าที่เครื่องยนต์แบบ วี แปด สูบไร้ระบบอัดอากาศเคยทำได้ เคล็ดลับในการรีดกำลังของเครื่องยนต์บล็อก LT6 เริ่มจากการใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบระนาบ ซึ่งแตกต่างจากเพลาข้อเหวี่ยงแบบกากบาท ที่นิยมใช้ทั้งในรถอเมริกัน และรถหรูแบรนด์อื่นๆ โดยเพลาแบบระนาบ ข้อเหวี่ยงที่ยึดก้านสูบไว้จะทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะทำมุม เก้าสิบ องศา โดยการออกแบบเป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้เกิดการจุดระเบิดเท่าๆกันในสองฝั่ง คือซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ต่อเนื่องไป ส่วนแบบกากบาทนะครับ จังหวะการจุดระเบิดสองฝั่งจะไม่เท่ากัน คือซ้ายซ้าย ขวาซ้าย ขวาขวา ซ้ายขวา ซ้ายซ้าย ซึ่งการจุดระเบิดแบบนี้จะเกิดเสียงบรึมบรึม อันเป็นเอกลักษณ์ของขุมพลังอเมริกัน วี แปด สูบที่มหาชนหลงไหลนั่นเองครับ ในขณะที่ขุมพลัง วี แปด สูบของค่ายม้าลำพอง ใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบระนาบ จึงไม่มีเสียงเดินเบาสะดุดแบบรถอเมริกัน แต่จะถนัดแผดเสียงกรีดร้องที่รอบสูงมากกว่า ซึ่งสะท้อนคุณลักษณะของเครื่องยนต์ที่ใช้ข้อเหวี่ยงระนาบ นั่นก็คือมีความสามารถในการหมุนได้สูงกว่าเพลาข้อเหวี่ยงแบบกากบาท แต่เพลาข้อเหวี่ยงแบบกากบาทสามารถสร้างแรงบิดได้มากกว่า รวมถึงมีความสั่นสะเทือนน้อยกว่า ข้อด้อยคือไม่ถนัดในการทำรอบสูง เพราะฉะนั้นการที่ขุมพลังบล็อก LT6 เลือกใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบระนาบ ก็เพราะต้องการหมุนรอบสูงนั่นเอง หัวใจที่ทำให้ LT6 มีสมรรถนะทัดเทียมกับเครื่องยนต์พ่วงระบบอัดอากาศ คือความสามารถในการนำอากาศเข้าเครื่องยนต์ได้เข้มข้นกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป เมื่ออากาศมากก็สามารถผสมเชื้อเพลิงได้มาก นำมาซึ่งพละกำลังที่มากขึ้น โดยในช่วง แปดพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ซึ่งเป็นช่วงที่รอบเครื่องยนต์ให้กำลังสูงสุดนั้น เครื่องยนต์ต้องการอากาศมากถึง สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที ถึงแม้จะทำงานภายใต้ความดันบรรยากาศปกติ แต่วิศวกรของ จี เอ็ม ก็ออกแบบให้เครื่องยนต์สามารถดึงอากาศเข้าเครื่องได้มากกว่าแรงดันอากาศปกติด้วย โดยควบคุมการไหลของอากาศ โดยลิ้นปีกผีเสื้อ สาม ลิ้น ที่เชื่อมระหว่างห้องท่อร่วม ไอ ดี สองฝั่ง ซึ่งจะเปิดปิดในจังหวะที่แตกต่างกัน เพื่อให้เกิดแรงดูด แรงต้านต่างกันในแต่ละช่วงของรอบเครื่องยนต์ อีกจุดที่น่าสนใจคือการติดตั้งหัวฉีดเชื้อเพลิงที่ผนังห้องเผาไหม้ บริเวณใต้วาล์วไอเสีย ต่างจากเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับที่จะติดตั้งอยู่ทางฝั่งวาล์ว ไอ ดี เหตุผลแรกคือต้องการให้มีพื้นที่วาล์วฝั่ง ไอ ดี มากที่สุด พร้อมลดมลภาวะ เนื่องจากการใช้งานช่วงชักสั้นที่ความเร็วต่ำ เช่นการใช้งานในเมือง ความเร็วเดินทางของลูกสูบไม่สูง การผสมเชื้อเพลิงกับอากาศจะทำได้ไม่ดีนัก แต่การออกแบบตำแหน่งติดตั้งหัวฉีดให้จ่ายเชื้อเพลิงสวนกับกระแสการไหลของ ไอ ดี ที่พุ่งเข้ามา ช่วยให้เกิดการผสมผสานอากาศกับเชื้อเพลิงได้ดี ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการลดมลภาวะครับ จากประสิทธิภาพและแนวคิดการออกแบบที่เฉียบขาด ทำให้ LT6 เป็นเครื่องยนต์ในฝันของนักเล่นรถสายสันดาปภายใน เพราะนี่คือออเคสตราของระบบกลไกที่สลับซับซ้อน แถมยังอาจเป็นเครื่องยนต์ชั้นยอดรุ่นสุดท้าย ก่อนจะสั่งลาไปสู่ยุคมอเตอร์ไฟฟ้าก็เป็นได้ครับ แรงได้ใจจริง ๆ ใช่ไหมครับ แล้วอย่าลืมกลับมา X-Ray กันใหม่นะครับ ทุกวันพุธตอนหนึ่งทุ่มตรง ทาง YouTube แล้วก็ Facebook Auto Info วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ